สตรอเบอรี่อยู่ห้าผล กินไปกี่ผล
สามศูนย์
อ้าวเอาขึ้นมาห้าเอากินไปสามสิ ห้ากินไปสามเหลือเท่าไหร่
สอง
สองผลน้องธัญใส่เลขอะไร
สอง
ถูกหรือยังคะ
ถูกแล้ว
อ่าต่อไปนี่เลขอะไร
สี่
เอาขึ้นมาสี่สิสตรอเบอรี่มาสี่ผล เอากินไปกี่ผลเลขอะไร
หนึ่ง
เอากินไปหนึ่งผลสิ อ่าสี่กินไปหนึ่งผล อ่าเหลือกี่ผลคะ
สาม
อ่าเลขสามอยู่ไหน
นี่
อ่าเติมเลขสามเลยค่ะ อ่าต่อไปข้างล่าง
ไม่ปวดลุก
อันนี้เลขอะไรคะ อ่าหก
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่ง สอง โอเค เหลือกี่ผลคะ
สี
อ่าสี่เอาใส่เลขสี่เลยลูก
่
เก่งมากเลย บวกลบเลขเป็นแล้ว เลขอะไรคะ
เจ็ด
เอาเลขเจ็ดเอาวางนิ้วไว้เจ็ดนิ้ว แล้วกินไปกี่ผลคะ
สอง
เอากินไปสองสิ กินฝั่งนิ้วอันเล็กก็ได้ กินฝั่งนิ้วอันเล็กไปสองผลสิ อืม เหลือกี่ผลคะ
ห้า
อ่าเลขห้าเติมไปเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก โอเค ไหนขอแม่ดูหน่อยสิ ผลงานของน้องธัญ เอาถืออันนี้ผลงานให้คุณพ่อดูหน่อยสิลูก
เอา
ว้าว เก่งมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เก่งมากเลยลูก